สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพญเดงงัวงามก็แล้วครับพี่น้องวันนี้พญเดก็สิ มาทำภารกิจขายแป้งเหลาก็แล้วครับวันนี้ก็เดินสายมาพบปะ พี่น้องปองไปต่างหมู่บ้านครับ มาขายแป้งเหลาโต๊ะแป้งขาวหมาก็ละ วันนี้ก็เลยมาเห็น โบราณสถานครับ เลยสิพาพี่พาน้องมาเที่ยวชมอย่างน้อยครับ นี่คือ ปรางค์กู่บ้านแดงครับ ตั้งอยู่บ้านแดงหมู่สิบสองตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับมาติดตามพระเดมาครับวันนี้ เป็นโบราณสถานสถานเก่าแก่ของอำเภอวาปีครับ กู่บ้านแดงครับนี่ครับ เป็นสถานที่สำคัญ ก็ใครอยากมาเที่ยวชมก็ เส้นทางจากวาปีไปทางนาดูนครับออกจากวาปีบ่หลายกิโลดอกแล้วก็ออกไปทางนาดูนนี่แหละครับ นี่ครับ กู่บ้านแดง บ้านแดงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามเป็นสถาน ศาสนสถานเนื่องในพุทธศาสนาลัทธิมหายาน อายุราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด ประกอบด้วยปราสาทศิลาแดงสามหลังครับ อ่ะติดตามพญเดมาวันนี้โอ้กับบรรยากาศกับแดดแดดด้วยครับวันนี้ ช่วงบ่ายๆแดดก็ส่องแน่ละ หาพญเดสิพาเที่ยวชมว่าโบราณสถาน เป็นแบบใดเป็น แบบศิลาแลงครับพี่น้อง คันไผอยากได้ ประวัติก็ไปสอบถามติดตามเบิ่งใน Google ในหยังล่ะครับนี่ครับ อยู่ในพระธาตุนี่ก็สิมี พระพุทธรูปนาคปกอยู่ครับ ไผอยากมาสักการะก็มาเที่ยวชมนะครับ เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของ บ้านแดงครับ อยู่ตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามนะครับ เป็นปราสาท กูเก่าแก่ครับเป็นศิลาแลงครับนี่เป็นหินก้อนใหญ่ๆ นี่ใครอยากมาเที่ยวชมก็ มาได้แล้วครับนี่ บ่ไกลจากถนนใหญ่ครับนี่ติดประมาณสี่ห้าเมตรนี่ละ มาเบิ่งมาชมได้ เดี๋ยวพญเดชพายางไปรอบๆนี่ละแดดก็สิส่องแน่ครับภาพก็สิเป็น บ่ค่อยชัดแน่หรอกมันลางๆกับแดดส่องแน่ ช่วงนี้ก็เป็นหน้าแล้งแน่ครับอ่ะ ถ้าเป็นมาช่วงหน้าฝนหน้าหยังก็สิมีตะไคร่น้ำเกาะตาม หินตามศิลาแลงนี่ก็สิเบิ่งสวยงามอีกแบบหนึ่งครับก็ ช่วงนี้ก็เป็นสวยงามอีกแบบหนึ่งครับเป็น โบราณสถานเก่าแก่ เป็นตาพุ่นละครับสมัย เอียงอ่ะ มหายานหมดแล้วครับ เก่าแก่มาแต่โดนเดี๋ยวเดี๋ยวพระเดชก็จะกลับไปเบิ่งประวัติจะอ่านให้ฟังว่ามีประวัติเป็นมาแบบใด นี่แหละครับ ศิลาแลง โบราณเก่าแก่ครับก็สามารถเอาหินก้อนใหญ่ๆมาเรียงเป็น สถูปเป็นโบราณส เป็นโบราณสถานให้คนได้สักการะบูชาครับ ก็หลายร้อยปีแล้วพี่น้องนี่ คันใครอยากมาเที่ยวชมก็ มาเที่ยวชมได้ครับ บรรยากาศดีๆยามมื้อแลง นี่ครับก็จะมีห่มไม้ห่มหยังอยู่ตามนี่ละ คันใครอยากมาเบิ่งกับว่าไกลจากถนนใหญ่ครับเส้นทางออกจากวาปีแล้วก็ ไปทางพระธาตุนาดูนนี่แหละครับ นี่ครับ เดี๋ยวพญเดชจะพาไป เบิ่งประวัติความเป็นมา นี่นี่เพิ่นเขียนไว้อยู่หน้าทางเขาเนี่ยครับประวัติความเป็นมาเป็นแบบใด สร้างตั้งแต่สมัยใดครับ คันใครอยากมา ศึกษาเล่าเรียนก็มาได้ครับ กูบ้านแดง อยู่ตำบลหนองแสงนี่ครับ เดี๋ยวพญเดชก็อ่านให้ฟัง นี่ครับ กูบ้านแดงบ้านแดงตำบลหนองแสงอำเภอวาปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับ เป็นศาสนสถานเนื่องในพระพุทธศา ศาสนาลัทธิมหายานอายุราวพุทธศตวรรษที่สิบแปด ประกอบด้วยปราสาทศิลาแลงสามหลัง ตั้งเรียงบนฐานเดียวกัน หันหน้าไปทางทิศตะวันออกปราสาทหลังกลางมีทับหลังหินทรายสีแดงสลักรูป รัตนไตรมหายาน เป็นพระพุทธรูปนาคปกประทับนั่งอยู่ตรงกลาง ถ้าใครอยากสนใจมาศึกษาเล่าเรียนนักศึกษานักเรียนก็มาศึกษาได้ครับ สวยงามครับพี่น้อง ก็จะลืม มื้อนี้พญเดชก็ มาหาขายแป้งเหล่าโทก็แล้วครับ มาพบปะ ญาติพี่น้อง ลูกค้าขายแป้งเหล่าโทต่างจังหวัดต่างพื้นที่จังน้อย ก็เลยได้มาพบโบราณสถานก็เลย พาพี่น้องมาได้เที่ยวชมน้ำล่ะครับ ก็เส้นทางจาก วาปีครับออกจากวาปีมาบ่ไกล ออกมุ่งตรงสู่ทางนาดูนนะครับกับออกจากวาปีประมาณ แปดเก้าโลนี่ครับก็อย่าลืมมา สักการะบูชาสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ หินก้อนใหญ่ๆครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์พี่เดชเนี่ย สวัสดีครับ